สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับพบกับผมยุงเดินลุยป่าอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าการเอาชีวิตรอดในป่านะครับ ในการสาธิตของผมเนี่ยหลักๆก็จะมี การเอาตัวรอด ในยามที่เราลงป่านะครับ แล้วก็ เราหาน้ำกินจาก ธรรมชาตินะครับ โดยที่ไม่มีแหล่งน้ำนะครับผม เราจะ เอาน้ำที่ไหนมากินนะครับ บางที บางครั้งเนี่ย เราจะเอาน้ำจากไม้ไผ่เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะหาง่ายๆนะทุกคน วันนี้ผมจะมาสาธิตให้ดูก่อนนะครับ ว่าในป่าที่มันเป็นป่าที่ชื้นนะครับ ผสมกับ ไอ้ อะไรอะไม้ยืนต้นนะครับ ไอ้ไม้ ไม่ใช่ไม้ยืนต้นนะทุกคนไผ่พวกไม้ไผ่นะทุกคน ก็จะเอา ชีวิตรอดในยามที่เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือว่าเราหลงป่านะครับ เราจะเอาน้ำมากินได้ยังไงนะครับ หรือจะหาทวันอะไรมากินน่ะ โอเคครับ บางคนก็อาจจะรู้นะครับ แต่บางคนก็ไม่รู้ โดยเฉพาะคนที่อยู่ในเมืองนะครับ เขาอาจจะรู้ ในเทคโนโลยีมากกว่านะครับ แต่คนที่อยู่ในป่า ก็อาจจะรู้ เกี่ยวกับธรรมชาติในป่ามากกว่านะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยว ผมเนี่ย จะสาธิตให้ดูนะครับ มันเป็นเพียงการสาธิตนะครับ แต่ถ้าใน โอกาสหน้าหรือ ในอนาคตข้างหน้านะครับ ผมจะเอาชีวิตรอดแบบจริงๆจังๆนะครับ แต่วันนี้สาธิตให้ดูก่อนว่า เราจะเอามายังไงนะครับ หรือหาเถาวัลย์อะไรได้บ้างนะครับ หรือว่าหาน้ำจากอย่างอื่นได้บ้างนะครับ ต้นกล้วยเนี่ย ถามว่าเอาน้ำมากินได้ไหมนะครับ ได้ครับผม นะ ได้ครับ แต่ว่า น้ำเนี่ย มันสำคัญแก่ชีวิตคนมากๆนะครับ น้ำที่รสชาติมันไม่ได้ ก็ไม่สามารถทำให้เรา อิ่มแบบ ชื่นใจได้นะทุกคน แต่ ในการสาธิตของผมจะไม่ใช้โต๊ะกล้วยนะครับ จะเอามาทำน้ำเราจะเอามากินเป็นน้ำนะครับ ก็ถ้ามันจำเป็นโดยที่เรา ไม่มีเถาทวันอะไร หาไม่เจอนะครับ เจอโต๊ะกล้วย ก็เอากินได้นะครับโต๊ะกล้วยเนี่ย ผมบอกก่อนนะว่าเวลาเราตัดปุ๊บนะครับ ตัดหัวตัดท้ายเนี่ย มัน เราจะเห็นน้ำเนี่ยโยกลงมานะครับ โยกลงมา แต่ น้ำที่โยกลงมาไม่ใช่น้ำนะทุกคน มันเป็นยางกล้วยนะครับ เรา ถามว่ากินได้ไหม มันกินได้แต่แก้หิวได้ไหมไม่ได้นะทุกคนเพราะมันเป็นยางไม้ไอ้ยางกล้วยนะครับ มันไม่ใช่น้ำ นะครับ ที่เราจะเอามากินยังไงได้นะครับ คือแก่งนายนะครับ แก่งนายเนี่ย เราขุดไปแอ่งก็ได้นะครับ หรือว่าถ้ารีบๆก็ บิดเอาจาก เปลือกกล้วยก็ได้หรือว่าหน่องกล้วยก็ได้นะครับ มันจะมีน้ำอยู่นะครับ แต่ที่เราตัดหัวตัดท้าย เห็นน้ำหยกลงมา คือนั่นไม่ใช่น้ำนะครับ มันเป็นยางเขากล้วยนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราออกเดินทางแล้วก็ เราจะหาดูนะครับตัวนี้ ผมมีเพียงเล่มเมตรเพียงเล่มเดียวนะครับ แล้วก็สถานที่ในแถวนี้ ไม่มีน้ำนะครับไม่มีน้ำเลยนะครับ ดูซิว่าถ้าผมหิวน้ำ ผมจะ หาอะไรกินได้บ้างนะครับ ไอ้นี่มันเป็นเพียงการสาธิตนะครับ ในการลงป่าของเราจริงๆเนี่ย มัน ไม่ได้ง่ายที่เราสาธิตนะครับเราสาธิตเนี่ยบอกกันตรงๆเลยว่า เราอาจจะมีเป้าหมายที่ มันมีเถาวัลย์อยู่แล้ว เราอาจจะมีเป้าหมายที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันเกิดเหตุการณ์จริงๆเนี่ยเราไม่มีเป้าหมายอะไรเลยนะครับ เราเพียงเดินอย่างเดียวนะครับแล้วก็ ถ้าเจอก็เจอไม่เจอก็คือไม่เจอนะครับ แต่การสาธิตเนี่ย สาธิตเพื่อว่า เพื่อคนที่ไม่รู้นะครับ บังเอิญว่า ไปเจอนะครับ เอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับ ก็ ในกล้องแล้วก็ ในสถานที่จริงๆเนี่ย บอกได้ว่า พุทธวานนะครับไม่ว่าถาวานไม่ว่าไหวเนี่ย แปลว่าดูค่อนข้างจะง่ายกว่านะครับ เถาวัลย์เนี่ยดูยากมากๆนะครับ มันมีเถาวัลย์ที่เหมือนกัน เยอะแยะมากมายนะครับที่กินได้และไม่ได้นะครับ บางชนิดเนี่ย ก็กินได้บางชนิดก็กินไม่ได้แต่ส่วนมากเถาวัลย์เนี่ย ที่มันมีน้ำหยกลงมา ใส่ๆเนี่ย ส่วนมากก็กินได้ทุกทุกอย่างนะทุกคน แต่ถ้ามันหยดลงมาแบบขุ่นๆนะครับ อย่าไปกินโซนสี่โซนห้านะครับ มันอาจจะเป็นเถาวัลย์ที่เมาก็ได้นะครับ อาการของเราจะหนักกว่าเดิมนะทีเนี้ย อ่ะ ก็โอเคครับทุกคนเดินทางต่อดีกว่า ได้เดินมาเจอกับรอยหมูป่านะทุกคน นี่นะครับรอยใหม่ๆเลยนะครับ นี่รอยเล็บทุกคนเห็นไหม นี่จะเป็นรอยเล็บมันนะครับ แล้วก็นี่นะครับทุกคน มันเป็นรอยเล็บนะครับ หมูป่าน่าจะเป็นหมูทนนะทุกคน เดินทางต่อดีกว่าทุกคน ครับทุกคนผมก็ได้มาเจอกระไหว ชนิดหนึ่งนะทุกคน นี่นะครับ หวายชนิดนี้บอกได้นะครับว่าเราไม่สามารถที่จะเอาน้ำมามากินได้นะทุกคน ใครเจอในป่านะครับก็อย่าเอาน้ำมามากินนะครับกินไม่ได้นะทุกคน นี่นะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม สังเกตดูที่บ้องนะครับ มันจะสั้นๆสั้นๆนะครับมันจะไม่ยาวนะครับนี่นะครับ คล้ายๆไม้รั่วนะครับ มันเราไม่สามารถที่จะกินมันได้นะทุกคน นี่ โอเคครับเดี๋ยวทานต่อ เดี๋ยวทานหาน้ำกันดีกว่าทุกคน คนไหวที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะทุกคน เห็นไหมต้นไม่ยาวเท่าไหร่นะคนเนี้ย ต้นมาสั้นๆนะครับ ครับทุกคนสิ่งที่ ผมต้องการผมก็เจอแล้วนะครับ ก็ หวายที่ผมบอก ที่ผมจะ เอาน้ำมากินนะทุกคน ผมขึ้นข่าวมาเมื่อกี้เหนื่อยมากๆนะครับ นี่นะทุกคน แต่ว่า ผมจะหาภาชนะ มาลองสักหน่อยนะทุกคน เดี๋ยวไปหาตัดไม้ดีกว่า เพราะว่าแถวนี้จะมีไม้ ไผ่อยู่นะทุกคน ไปตัดไผ่กันดีกว่าทุกคน ครับทุกคนที่ผมตักกระบอกไม้แล้วก็เอามาไว้อย่างนี้นะครับเพื่อจะลองน้ำไว้ ให้ได้มากที่สุดนะทุกคน แต่ว่าตอนนี้หิวมากๆนะครับ ผมจะต้องกินก่อน หน่อยหนึ่งนะทุกคนคือ ที่เหลือเนี่ยเพราะว่าไหวเนี่ยมันจะยาวมากๆนะทุกคน มันจะยาวมากๆไอ้ที่เหลือเราก็จะลอง จะลองไว้ในกระบอกนะครับ เดี๋ยวดูซิว่า จะใช้เวลา กี่ชั่วโมงเดี๋ยวผมค่อยๆบอก พี่ๆเพื่อนๆนะครับถึงน้ำมันจะหมดนะทุกคน ก็จะไหลประมาณนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวลองดูกันว่าเราจะได้น้ำเท่าไหร่นะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ท่านี้มันดีแล้วนะครับ ผมก็จะเอากระบอกไม้เนี่ย เอามาลองไว้อย่างนี้นะทุกคน เอามาลองไว้อย่างนี้นะครับ เพื่อให้มันไหลลงไปในกระบอกไม้นะทุกคน น้ำเนี่ยเยอะมากๆนะ ดูซิว่า ผมจะใช้เวลานั่งรอ ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะทุกคน น้ำนี่มัน ไหลเข้าไปไม่ถูกทั้งหมดนะทุกคน คือน้ำทุกหยดมันมีค่านะครับ นี่ อุ้ย เดี๋ยวมานั่งลองกันดีกว่าทุกคน สักชั่วโมงนึงนะทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้นั่งรอ เกือบชั่วโมงแล้วนะทุกคนผมดูแล้วน้ำเนี่ยไหลลงมาหยดลงมาช้า แล้วนะครับ น้ำเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะทุกคนผมคิดว่าผมรออีกหน่อยก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าพอใช้ไหวเนี่ยไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะทุกคน ก็มันเป็นแค่การสาธิตให้ดูนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะได้น้ำ สักแก้วหนึ่งหรือเปล่านะครับทุกคน ครับทุกคนน้ำเนี่ยผมดูแล้วมันหยดลงมาน่าจะหมดแล้วนะครับ เพราะว่าไหวเนี่ยถ้าเราตัดทั่วตัดท้ายแล้วเนี่ยถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ ไหวบาเส้นก็มีน้ำเยอะนะครับบาเส้นมันก็มีน้ำน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเรา ได้น้ำ เต็มแก้วนี้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นดูกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะหาที่ตั้งกล้องกันนะทุกคน กล้องผมเนี่ยมันตั้งลำบากเหลือเกินนะครับ โอ้ได้น้ำไม่เยอะเท่าไหร่ทุกคน โอ้ยเกินครับทุกคน แต่ว่าแก้วมันจะมีฝุ่นนิดนึงนะทุกคน นี่นะครับทุกคน เต็มเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็ที่กระบอกไม้นี่อีกนะทุกคน เดี๋ยวผมจะกินเลยนะครับ ดูซิว่ามันจะเหลืออีกเท่าไหร่นะทุกคน โอ้ นี่ไม่เต็มนะทุกคน นี่นะครับ ไม่เต็ม ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับก็หนึ่งชั่วโมง ชั่วโมงสองนาทีน่าจะประมาณนั้นทุกคน ก็เราจะได้น้ำแก้วเล็กๆอย่างนี้นะครับ เกือบสองแก้วเลยนะครับถือว่าอิ่มเลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้เวลาเบรีบๆก็ต้องตัดหัวตัดท้ายพอน้ำมันไม่ไหลปุ๊บเนี่ยเราก็ช่วยดูดเอานะครับมันจะ เร็วกว่าแต่เราจะได้กินน้ำที่น้อยกว่านะครับเพราะว่าถ้ามันยาวเกินเนี่ยมันเกะกะนะครับมันเกะกะที่เราจะชี้ขึ้นทันทีนะครับ ถ้าเรา คือถ้าเราตัดแล้วต้องตัดให้พอดีเลยนะครับ ต้องตัด ให้เรากะว่าเราอิ่มนะทุกคน นี่ก็ถือว่าอิ่มเลยนะครับ ชื่นใจมากๆเลยนะครับ อ่าโอเคครับการสาธิตก็จะประมาณนี้นะครับเวลาที่เราหลงป่านะครับ หรือว่าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ เราเจอไหวพวกนี้ ก็อย่างที่ทำให้ดูนะครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับสองนาทีก็จะได้น้ำที่ อิ่มเลยนะครับ พูดได้ว่าอิ่มจริงๆนะครับ อ๋อ นี่ก็การสาธิตก็จะเสียไหวไปเส้นหนึ่งนะครับโดยที่ เป็นเพียงการสาธิตนะครับ แต่ว่าผู้ไหวเนี่ยมันก็เป็น คล้ายๆไม้ พวกไม้ไผ่นะทุกคน พอเราตัดเสร็จปุ๊บมันก็จะแตกกอใหม่ แล้วก็ออกใหม่นะครับ มันจะไม่ตายนะครับมันจะแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ก็คือวิธีการเอาตัวรอดในป่านะครับที่เราเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ เกิดเหตุการณ์แบบไม่คิดนะครับว่ามันจะเกิดขึ้นนะครับโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ เราเกิดหลงป่านะครับ บังเอิญว่าเราเดินแล้วไปเจอไหวนะครับ เราก็สามารถที่ทำอย่างนี้กินนะครับแล้วก็อาจจะอยู่รอดได้นะครับ แล้วก็การเดินป่านะครับเวลาเราหลงป่านะครับ เวลาเราหลงป่าตั้งสติให้ดีนะครับแล้วก็ค่อยๆคิดแล้วก็ค่อยๆเดินนะครับ เดิน เรื่อยๆเดินค่อยๆคิดแล้วก็เดินให้ อยู่ในบริเวณที่เรา บอก ในบริเวณที่เราเริ่มต้นเดินทางมานะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าเวลา เราหายเข้าไปในป่าเนี่ย ยังไงก็ต้องมีคนตามหาเราแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยเราก็จะต้องบอกคนในบ้านว่าเออจะไป เขาลูกนี้ลูกนั้นนะครับ คนก็จะสตาร์ทหาตั้งแต่ เขาลูกนั้นแล้วก็ ที่สำคัญที่สุดนะครับถ้ามีห้วย ในป่าบริเวณนั้นให้อยู่ในห้วยดีกว่านะทุกคนให้อยู่ในห้วยไว้นะครับ ให้อยู่ในห้วยไว้ คนเนี่ยเวลาตามหาคนปุ๊บเนี่ย ข้อแรกที่เขาคิดก่อนเลยว่า มันจะต้องลงมา หาน้ำกินในห้วยนะครับคนเนี่ย จะสตาร์ทหาตั้งแต่ ห้วย ที่มีน้ำนะครับเราพยายาม หาห้วยที่มีน้ำ แล้วก็อยู่ ในห้วยที่มีน้ำนะครับ เพื่อว่าคนที่ตามหาเรามันจะหาได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเราไปอยู่ในพื้นที่ที่ มันเป็น ไอ้ยอสันเข่าเขาไม่ใช่ห้วยเขาไม่ใช่นะครับ อยู่ในกระคลัง เข่าอย่างเงี้ยอย่าสมมติว่าเราขึ้นเขาเนี่ยมันคือครึ่งกลางอย่างเงี้ย คนก็จะตามหาได้ยากนะครับ เขาก็คิดไม่ถึงว่าจะอยู่ในพื้นที่อย่างนั้นนะครับ คือถ้าเราอยู่บ่อสร้างเข่าเลยก็อยู่บ่อสร้างเข่าไปเลยนะครับถ้าอยู่ในห้วยก็อยู่ในห้วยไปเลยนะครับ เพื่อให้คนที่ตามหาเรามาหาได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็พยายามทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับ หักกิ่งมุงกิ่งไม้หรือว่าเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับตัดไม้ตัดมือนะครับเพื่อเป็นหลักฐานนะครับ ว่าคนที่ตามหาเราพอมาเจอร่องรอยเราปุ๊บเนี่ย เขาจะสันนิษฐานว่า โอ้คนนี้อยู่ณบริเวณนี้แหละ แล้วก็ พยายาม อย่าไปให้มาไกลขึ้นนะครับ พยายาม ตั้งสติ แล้วก็เวลาเราหิวเนี่ย เรา จะหาอะไรกินบ้างเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้า ผมก็จะสาธิตให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดู แต่ว่าแต่ละคลิปแต่ละคลิปแต่ละคลิปนะครับ ผมก็จะสาธิตไปทีละขั้นตอนทีละขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนนี้ก็อาจจะเป็นไหวนะครับแต่ขั้นตอนต่อไป ไม่ใช่ไหวนะครับมัน จะเปลี่ยนเป็นอีก เถาวัลย์อีกชนิดหนึ่งนะครับ เพื่อให้มี ความรู้หลากหลายนะครับที่เราจะหาน้ำกินในป่านะครับ นี่ก็จะเป็น อี พี แรกนะครับที่ผมจะสาธิตให้ดูนะครับว่าเวลาเราลงป่าเราเจอไหวเราจะเอามากินได้ยังไงนะครับ แล้วก็จะทำให้เราอิ่มที่สุดคือเราต้องทำยังไงนะครับ คือนี่ก็เป็นการสาธิตให้ดูการเอาชีวิตรอดในป่านะครับ ถ้าผม สาธิตเรื่องน้ำให้ดู จบครบแล้วนะครับ ผมก็จะสาธิตให้ดูการหาไฟในป่าต่อนะครับ การ การที่เราเข้าป่าโดยไม่มีไฟแช็กนะครับมีเมตรเล็บเดียวนะครับไฟเฟอไม่มีนะครับ ก็เราจะต้องหาไฟยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าไอ้พอสาธิต คลิปเกี่ยวกับน้ำเสร็จแล้วผมก็จะสาธิตให้ดูเกี่ยวกับไฟนะครับ ผมจะไปทีละขั้นตอนทีละ อี พี นะครับ ก็พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมเข้าไปชม อี พี ต่อไปว่า ผมจะหาน้ำจาก เถาวัลย์อะไรนะครับหรือว่าจะหาน้ำด้วยวิธีอะไรดีกว่านะทุกคนวิธีอะไรดีกว่า ก็ขอพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ลองดูนะครับ แล้วก็อาจจะได้ ความรู้แลกเปลี่ยนกันนิดๆหน่อยๆนะทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็คนที่อยู่ในป่ามันก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งซะทุกเรื่องนะครับ เราก็ไม่ใช่ว่า จะเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์นะครับ ไอ้ที่ผมรู้ผมก็จะสาธิตให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้นะครับ บางที คนเราความรู้มันไม่เหมือนกันนะครับทุกทุกคน รู้มากรู้น้อยนะครับบางที ผมก็อาจจะมี อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อยู่ในป่าโดยไม่รู้นะครับ ก็ที่ผมรู้ผมก็จะสาธิตให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมก็จะสาธิตให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูแค่นี้นะครับ คลิปวิดีโอหน้า ผมจะไปทำอะไรให้พี่ๆเพื่อนๆดูเนี่ยก็ลองดูกันต่อไปนะครับก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามผมยุงเดินลุยป่าด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ครับทุกคนก็ได้มาเจอกับร่องรอย สัตว์ป่านะครับน่าจะเป็นกวางนะทุกคน นี่นะครับ มันน่าจะถูกตัวนะทุกคน ตัวนี้สูงมากๆนะทุกคน มันน่า คุณดูลักษณะน่าจะยืนอยู่นี่นะทุกคนเพราะว่าร่องรอยเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่นะทุกคน มันถูกตัวเจอไม้เนี่ยเปลือกไม้เนี่ยหมดเลยนะทุกคน นี่ ความสูงของมันเนี่ย พอยืดมือขึ้นมาถึงนี่นะทุกคน นี่ความสูงของมันนะครับ